สวัสดีครับแฟนๆของกันนภัทรทุกคนนะครับผมก็ เข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะครับผมก็จะมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคอนเสิร์ต 5 ปีผูกพันเหนือกาลเวลานะครับก็เป็น คอนเสิร์ตที่ผมก็รู้สึกคิดถึงทุกครั้งนะครับที่ได้มีบรรยากาศที่เราได้เจอกันทุกๆปีนะครับที่สุพรรณบุรีเนาะแล้วก็หวังว่าปีนี้คงจะเป็นอีกหนึ่งปีที่เราทุกคนได้มาเจอกัน แล้วก็หวังว่าเก้าอี้ทุกที่นั่งจะเต็มนะครับแล้วก็ <laughs> คืออยากให้ทุกคนได้มาดูจริงๆเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยผมจะมีเซอร์ไพรส์ต่างๆ มากมาย แล้วก็คิดว่า ปีนี้คงจะเป็นอีกหนึ่งปีที่เราได้เจอกันแล้วก็คงได้ทำอะไรดีๆร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งปีนี้ครับผมก็จะมีเสื้อนี่ฮะ เสื้อโปโลนะครับสวยๆแบบนี้มาขายทุกคนด้วยนะครับมาขายแต่ว่า คือตังเนี่ยก็คือน่าจะไปทำบุญแหละนะครับไปทำบุญกันแล้วก็จะ มาร่วมทำบุญกันนะครับเป็นเสื้อที่สวยมากผมชอบมากคือตรงแบบ ออกแบบเป็นรูปเสือนะครับแล้วก็ 5 ปี anniversary นะครับกันนภัทร ด้านหลังก็จะเป็นอันนี้ นะครับออกแบบสบายๆนะครับผมมีลายเซ็นอยู่ ก็ฝากทุกคนนะครับผมมาดูคอนเสิร์ตกันเยอะๆนะครับ 5 ปีผูกพันในกาลเวลาแล้วเจอกันนะครับ
ยังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกเรื่องราวทุกความเป็นไปไม่ว่า